สบายดีพ่อแม่พี่น้องไทยลาว และพี่น้องต่างแดนทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ตอนนี้ก็คือ บับกับพี่สาวบับก็คือแม่น้องดาวไป มื้อนี้เขาไปยัง
ไป ไปยังหมอ
ไป เจ็บทั้งสองคนเนาะพี่น้องก็คือ อ่าเป็นหวัดเป็นไอแล้วก็แบบแน่นหน้าอกเนาะ แน่นหน้าอกมันจุกอะแบบ หายใจไม่ค่อยสะดวก ตอนนี้ก็เลยพากันมาเข้าโรงพยาบาลครับ วันนี้ก็คือวันศุกร์เนาะพี่น้อง อาการมันก็เป็นตั้งแต่ได้อาทิตย์กว่าแล้วครับ แต่ว่า ซื้อยากินเองมันบ่ดีครับ ตอนนี้ก็คือไปเข้าโรงพยาบาลเลยครับ ไปกันเลย ก่อนจะไปเข้าโรงพยาบาลก็ต้อง ฝากมอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้อง ค่าฝากก็ สองพันกีบ ถ้าเป็นเงินบาทก็ตกอยู่สี่บาทเองพี่น้อง เพื่อความปลอดภัย รอบนอกก็จะประดับประดาด้วยต้นไม้ที่เขียวชอุ่มนะครับพี่น้อง แต่ว่าอากาศมันจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า เต็มไปด้วย ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ประชาชนเผาไร่เผาสวนเพื่อทำการผลิตนั่นเองพี่น้อง ก็เลยทำให้ท้องฟ้ามืดมัวนะครับ รถที่จอดตรงหน้านี่น่าจะแบบไปส่งคนเจ็บหนักนะครับ ไปส่งที่แขวงอุดมไซ หรือตัวจังหวัดอุดมไซนั่นเองพี่น้อง เข้าไปด้านในเลยนะครับ เข้ามาด้านในกันแล้วครับพี่น้องก็คือพี่ชาวกำลัง นั่งรายงานหมอว่า อาการมันเจ็บยังไงบ้าง เพื่อหมอได้บันทึก หลังจากนั้นหมอก็จะ ตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะครับ เริ่มตรวจแล้วนะครับพี่น้อง จอนเสื้อขึ้นนอนนะ ยังบ่แกะออก เมื่อหมอตรวจพี่สาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถึงคิวบ๊อบนะครับพี่น้องก็คือต้องเข้าไปตรวจร่างกาย เพราะว่า หายใจมันแบบ ขัดเอิกแน่นเอิก เนี่ยแบบ หายใจไม่ไม่ค่อยสะดวก แล้วก็แบบ มันจุกหน้าอกอะครับ เวลาแบบไอมันก็แบบจุกเหมือนกันนะครับ เป็นมาได้อาทิตย์กว่าแล้วครับ แบบว่าซื้อยาทางนอกกินสองครั้งอะแบบมันไม่มีอาการที่แบบจะหายดีเลยอะก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาลครับ อาการแบบว่ารู้สึกแบบเพลียมากนะครับพี่น้องก็คือแบบไม่มีเรี่ยวแรงอะกำลังรอยาอยู่เนาะพี่น้องยาบับได้แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือถึงคิวพี่สาว หลังจากที่ได้ยามาแล้วแล้วก็นั่งรอให้หมอฉีดยานะครับสองเข็มอะฉีดก้นนะครับพี่น้อง
<laughs> สักสองเข็ม
เจ็บบ่
เจ็บ เจ็บสักอีก้นเจ็บมันสักอะไรอยู่เส้นนี่มันเจ็บ
ไปเมื่อฉีดยาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องฉีดยาเรียบร้อยแล้วอันนี้ยายากินเนาะสุขภาพบ่ห่างไกล <laughs> สุขภาพบ่ค่อยดีครับพี่น้องเพราะมันจะมันน่าจะแบบมีภูมิแพ้จากอ่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเนาะไอแน่นหน้าอกแล้วก็แบบบ่สบายครับได้อาทิตย์กว่าแล้ววันสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านจงโชคดีแฮปปี้มีความสุขกันทั่วหน้านะครับกราบขอบคุณมากๆครับผมสำหรับทุกกำลังใจจากพี่น้องทุกท่านสบายดีสวัสดีครับ